วันนี้เราจะพาไปกิน หมูกระทะริมทะเล เรียกว่าเต็มพุงเต็มตาที่ริมเลหมูกระทะ อยู่ตรงแหลมท้าวเทวาศรีราชาหัวละ 228 บาท มาตรการใส่ถุงมือสวมแมสหยิบครับ เห็นไหมครับ บรรยากาศ สุดฟินริมทะเล มีทั้งเตาและเตาปิ้ง ทะเลขึ้น เตา บรรยากาศดีมากครับ ดูสิครับ รวมหอย รวมปลานานาชนิด มีที่ล้างและมีมีดให้ด้วย อาหารทะเลก็มีกุ้ง ปู หมึก ปลา หอย อุ้ย หอมเจียว พริกเผา น้ำจิ้มซีฟู้ด และก็น้ำจิ้มสุกี้ ส้มตำก็มีบริการ อาหารแนวอิตาลี พาสต้า <laughs> อีสานแซ่บไส้กรอกก็มี อันนี้คือหอยซีฟู้ด ไอติมมีหลายรสครับ ของดองแก้เลี่ยนก็มีนะจ๊ะ ขนมไทยทองหยิบทองหยอด โอ้ย นานาชนิด เรียกได้ว่า กินอะไรก็ได้ ที่สำคัญ วิวสุดยอด ฟังเสียงลมและเสียงคลื่น